ชาวตราดนักท่องเที่ยวเดินทางไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองตราดวันขึ้นปีใหม่ 2564 กลับจากฉลองปีใหม่กระบะเสียหลักชนต้นไม้ชายวัย 55 ปีบาดเจ็บเล็กน้อย แค่เท้าฉีก จังหวัดตราดติดตามการปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนทางน้ำ กลับจากฉลองปีใหม่กระบะเสียหลักชนต้นไม้ชายวัย 55 ปีบาดเจ็บเล็กน้อย แค่เท้าฉีก เวลา 24:40 น.ในวันที่ 1 มกราคม 2564 สมาคมกู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือจังหวัดตราดได้รับแจ้งมีอุบัติเหตุรถยนต์ชนต้นไม้มีผู้ได้รับบาดเจ็บติดอยู่ภายในหลังรับแจ้งได้ประสานอาสาสมัครกู้ภัยสว่างที่ใกล้เคียงตรวจสอบเบื้องต้นบนถนนสายท่าประดู่ช้างเกลือบ้านคลองมะเดื่อตำบลห้วยแร้งอำเภอเมืองจังหวัดตราดพร้อมนำอุปกรณ์เครื่องตัดถ่างไปยังที่เกิดเหตุ ในที่เกิดเหตุพบรถยนต์กระบะมิตซูบิชิหมายเลขทะเบียนบใบไม้กไก่7137 ตราดสภาพรถด้านหน้าขวาเสียหายหนักภายในรถพบ คนขับชื่อนายนิกรไกรราช อายุ 55 ปี ยังรู้สึกตัวดีแต่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองออกจากรถได้เนื่องจาก ขาติดอยู่กับตัวถังรถก่อนที่เจ้าที่กู้ภัยจะใช้อุปกรณ์เข้าช่วยเหลือได้สำเร็จ โดยพบว่าข้อเท้าขวามีแผลฉกรรจ์ขาดและมีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเสร็จแล้วได้นำตัวส่งโรงพยาบาลตราดในเวลาต่อมาจากนั้นร้อยตำรวจเอกกันตพลศักขาพรหมร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบว่านายนิกรขับรถมาจากบ้านฉางเกลือมุ่งหน้ามาทางตัวเมืองตราดหลังจากฉลองเลี้ยงปีใหม่กับเพื่อนๆแต่เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุรถเสียหลักพุ่งชนต้นไม้ ชาวตราดนักท่องเที่ยวเดินทางไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองตราดวันขึ้นปีใหม่ 2564 เพื่อความสิริมงคลแก่ครอบครัวและนักท่องเที่ยวยังเดินทางไปเกาะกูดและเกาะช้างนับหมื่นคน จังหวัดตราดระหว่างเวลา 7 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกาในวันที่ 1 มกราคม 2564 เนื่องวันขึ้นปีใหม่ 2564 ประชาชนชาวตราดที่มีเชื้อสายจีนต่างนำญาติมิตรและบุตรหลานไปสักการะตามสถานที่สำคัญต่างๆในพื้นที่ตลอดทั้งวัน โดยที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองตราดมีประชาชนและนักท่องเที่ยวนำเครื่องเซ่นไหว้ไปไหว้ที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง สำหรับสิ่งของที่นำไปไหว้ส่วนใหญ่เป็นขนมและผลไม้ต่างๆ โดยแต่ละคนต่างมีจิตศรัทธาที่จะนำสิ่งของไปไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง อันเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดตราดให้ความเคารพนับถือ ประชาชนที่เดินทางไปไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองตราดกล่าวว่าในฐานะที่ตนเองเป็นชาวไทยเชื้อสายจีน จึงได้นำครอบครัวเดินทางมาไหว้ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองตราดในครั้งนี้ เนื่องจากเป็นวันแห่งการเริ่มต้นพุทธศักราชใหม่ โดยขอพรให้ประกอบกิจการการค้ารุ่งเรือง ประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพ และเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัว อย่างไรก็ตามทางศาลเจ้าพ่อหลักเมืองตราดได้มีการตั้งจุดคัดกรองประชาชนที่เข้ามาไหว้ต้องสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตามมาตรการป้องกันปัญหาแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ขณะที่นักท่องเที่ยวยังคงเดินทางมาท่องเที่ยวในจังหวัดตราด โดยเฉพาะอำเภอเกาะช้าง นักท่องเที่ยวนำรถยนต์ขึ้นเรือเฟอร์รี่เดินทางไปท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอเกาะช้างกว่า 6,000 คน และมีรถยนต์กว่า 800 คัน ลงไปท่ามกลางการดูแลรักษาระยะห่างและสวมหน้ากากอนามัยที่ผู้ประกอบการและส่วนราชการดูแลในเรื่องของการจัดระเบียบเข้มงวดในช่วงที่จังหวัดตราดมีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ขณะที่ท่าเรือแหลมศอกตำบลอ่าวใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดตราดนักท่องเที่ยวเดินทางลงเรือเพื่อโดยสารไปยังอำเภอเกาะกูดซึ่งมีเรือ เกาะช้างเอ็กซ์เพรสและเรือบนสิริซึ่งมีนักท่องเที่ยวกว่า 500 คนเดินทางลงไปเกาะกูดซึ่งในช่วงเช้ามีนักท่องเที่ยวเกือบ 500 คนเดินทางไปก่อนหน้านี้ซึ่งในช่วงบ่ายยังรอการเดินทางอีกกว่า 200-300 คนคาดว่าวันนี้จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางไปเกาะกูดจำนวนกว่า 1,000 คนนอกจากนี้ยังมีเรือสปีดโบ๊ทจากท่าเรืออนุสรณ์สถานอีก 5-8 เที่ยวไปที่ เทศบาลตำบลเกาะหมาก อำเภอเกาะกูด อีกกว่า 450 คนเดินทางไปเที่ยว นอกจากนี้ เจ้าหน้าที่ต้อนรับของเรือเกาะกูดเอ็กเพรสเปิดเผยว่านักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดลงเรือไปยังอำเภอเกาะกูดจำนวนกว่า 1,000 คน อย่างไรก็ตามนักท่องเที่ยวยกเลิกการเดินทางมาท่องเที่ยวในจังหวัดตราดเพราะมีเชื้อโควิด -19 ยกเลิกไปกว่า 40-50% ซึ่งหากเทียบกับต้นปี 2563 แล้วจำนวนนักท่องเที่ยวลดลงมาก
รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090 818 1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084 148 1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039 525 222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090 818 1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090 818 1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090 818 1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
จังหวัดตราดติดตามการปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนทางน้ำช่วงเทศกาลปีใหม่พุทธศักราช 2564 พบยอดสะสมผู้บาดเจ็บ 4 ราย รถที่ประสบอุบัติเหตุไม่มีพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ ในวันที่ 1 มกราคม 2564 นายพิญโยประกอบผล ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดมอบหมายให้นายกัญชัยเทพวรชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานการประชุมปฏิบัติป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนและทางน้ำช่วงเทศกาลปีใหม่พุทธศักราช 2564 จังหวัดตราดโดยมีส่วนราชการที่เกี่ยวข้องตลอดจนตัวแทนภาคีเครือข่าย ภาคประชาชนร่วมในการประชุมที่ห้องประชุมตราดสีทองศาลากลางจังหวัดตราด สำหรับการประชุมสรุปผลการปฏิบัติงานของศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนและทางน้ำในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2564 ในครั้งนี้ที่ประชุมได้รับทราบการรายงานสถานการณ์การเกิดอุบัติเหตุข้อสังเกตข้อเสนอแนะและอุปสรรคปัญหาในการดำเนินงานป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนทั้งนี้ ข้อมูลอุบัติเหตุทางถนนเฉพาะวันที่ 31 ธันวาคม 2563 ซึ่งเป็นช่วงของการฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เกิดอุบัติเหตุถึง 7 ครั้งส่วนใหญ่อยู่ในระหว่างวันที่ 29-31 ธันวาคมที่ผ่านมามีอุบัติเหตุจราจรจำนวน 13 ครั้งแบ่งเป็นพื้นที่อำเภอเมืองตราด 7 ครั้งอำเภอคลองใหญ่ 1 ครั้งอำเภอเขาสมิง 3 ครั้งอำเภอแหลมงอบ 1 ครั้งอำเภอบ่อไร่ 1 ครั้งมีผู้บาดเจ็บรวม 14 รายไม่มีผู้เสียชีวิตทั้งนี้เมื่อตรวจสอบข้อมูลจำนวนผู้บาดเจ็บทั้ง 14 รายพบว่าผู้บาดเจ็บจำนวน 4 รายที่ประสบอุบัติเหตุไม่มีพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถและพบว่าไม่ติดป้ายทะเบียนจำนวน 3 ราย ดังนั้นทางศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนและทางน้ำช่วงเทศกาลปีใหม่ 2564 จังหวัดตราดจึงขอประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนที่ใช้รถจะต้องให้ความสำคัญในการทำพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถเพื่อสามารถในการคุ้มครองกรณีที่เกิดอุบัติเหตุทางถนนจากนี้การทำพรบคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถยังเป็นกฎหมายที่กำหนดให้เจ้าของรถ มีหน้าที่ต้องทำประกันตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถหากฝ่าฝืนจะมีความผิดทางกฎหมายที่กำหนดโทษปรับไว้ไม่เกิน 10,000 บาท
มองเห็นต้นอ้อโดนลมข้างวัดวันนี้ ก็นึกถึงภาวะวิกฤตโควิด -19 โควิดจะมาสักกี่ระลอกก็ตามทีนะโยม อาตมาเชื่อว่าคนเก่งคนแกร่งและคนที่ทำตัวเหมือนต้นอ้อโดนลมสักเท่าไหร่มันก็ไม่หักสักที เขาก็อ่อนพลิ้วไหวลู่ไปตามลมต้นไม้ใหญ่ๆซะอีกที่ว่าล้มไปหลายต้นเมื่อโดนพายุแรงๆมาแข็งกระด้างเกินไปไม่โอนอ่อนไหวตาม อาตมาเชื่อว่าเราอยู่ได้นะโยมอยู่ได้จริงๆ เชื่อว่าอยู่ได้ ในภาวะวิกฤตแบบนี้หลายคนที่กำลังจะล้มก็เชื่อว่าโยมล้มอย่างน้อยๆมันก็ไปข้างหน้าได้เร็วกว่าเดิมอีกวาหนึ่งใครที่สะดุดแล้วหัวทิ่มไปข้างหน้าก็เชื่อว่าโยมไปได้ไกลกว่าเดิมอีกตั้งเป็นวาสองวา นะเชื่อว่าอยู่ได้ อยู่ได้ด้วยทฤษฎีของการที่ไม่รอขอพรจากใคร ต่อให้พระอวยพรขอให้เป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นขอให้พระอวยพรเท่าไรก็ตามทีไม่ศักดิ์สิทธิ์เท่ากับใจที่ตั้งไว้ดีของโยมเองอัตตสัมมาปณิธิตั้งตนไว้ชอบว่าเราจะปรับผ่อนสั้นผ่อนยาวเราจะอยู่ให้ได้ในภาวะวิกฤตแบบนี้ เชื่อว่าโยมมีปัญญามีสติมากพอที่จะอยู่กับมันให้ได้ อย่าด่วนที่จะใช้ความฟุ้งซ่านของใจ ในนิวรณ์ห้าอย่าใช้ความฟุ้งซ่านของใจ ให้ใจมันฟุ้งซ่านไปมันก็จะคิดหาวิธีไม่ออก ดังนั้น ใน ภาวะแบบนี้ก็ต้องใช้ทฤษฎีของต้นอ้อที่ลู่ไปตามลมพลิ้วไหวถ้าหากว่าเราเชื่อว่าพระพุทธเจ้าตรัสถึงเรื่องว่ารายจ่ายเนี่ยถ้ามันท่วมรายรับ รายจ่ายมากกว่ารายรับยังไงก็อยู่ไม่ได้ ในสถานการณ์แบบนี้นะเราทุกๆคน คงต้องเหมือนต้นอ้อแล้วล่ะที่จะต้องพลิ้วไหวไป ปรับเข้าให้ได้ ขึ้นลงสูงต่ำผ่อนสั้นผ่อนยาวต้องปรับเข้าให้ได้ และเราจะอยู่ได้จริงๆเชื่อว่าโยมอยู่ได้เราทุกคนอยู่ได้ มองต้นอ้อเป็นข้อคิดเตือนใจวันนี้ ขอเจริญพรผ่านวิกฤตโควิด -19 ไปด้วยกันนะโยมนะ เจริญพร
จังหวัดตราดขอเชิญเที่ยวงาน ปีใหม่และกาชาดจังหวัดตราด ประจำปี 2564 30 ธันวาคม 2563 ถึง 3 มกราคม 2564 ชมการแสดงละคร ชุดสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช การแสดงดนตรี การแสดงนาฏศิลป์ การเดินแบบชุดผ้าไทย เลือกซื้อสินค้าโอท็อปและผลิตภัณฑ์ชุมชน ชมนิทรรศการการออกร้าน จากภาคราชการและเอกชน ร่วมงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ และร่วมลุ้นสลากกาชาด 30 ธันวาคม 2563 ถึง 3 มกราคม 2564 ณ บริเวณลานคนเมือง สนามหน้าศาลากลางจังหวัดตราด เที่ยวให้สง่าฮิ